จุดนักเรียนนักเรียน เรื่องนี้นักเรียนต้องวาดรูปนะคะวงกลมวงหนึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบสามสองอ่ะจุดศูนย์กลางนักเรียน center เลย center อยู่ที่ลบสามสอง นะคะและวงกลมวงนี้วงกลมวงเนี้ย มันผ่านจุดหนึ่งจุดคำว่าผ่านจุดแปลว่าจุดมันอยู่บนเส้นเส้นไอเส้นวงกลมอ่ะเส้นรอบวง พิกัดจุดคือ เจ็ดสี่ ถามว่ารัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคะจุดที่อยู่บนเส้นรอบวงไม่ว่าจะเป็นจุดใดๆที่อยู่บนเส้นถ้านักเรียนลากจากจุดกึ่งกลางไอจุดศูนย์กลางมาที่ จุดนั้นๆ เขาเรียกว่าความยาวเนี่ยมันจะเกิดเส้นขึ้นเส้นเนี้ยจาก C ครูกำหนดให้เป็น A ก็แล้วกันนะจุดที่อยู่บนวงวงกลมอ่ะนะคะ เอ ซี มันคือรัศมีของวงกลมใช่หรือไม่ ถูกไหมคะอ่ะดังนั้นนักเรียนจะสามารถตอบโจทย์ข้อนี้ได้ว่ารัศมีของวงกลมคืออะไรก็คือการหาความยาวของ จุด A ไป C เข้าใจไหมคะอ่ะหา รัศมีจากอะไรคะจากระยะทาง เอ ซี เอ ซี นะคะครูใช้สัญลักษณ์ A อ่ะรูทอะไรว่ามา x หนึ่งลบ x สองเลิกเล่นโทรศัพท์นะครับ x หนึ่งลบ x สองเธอจะเอาจุดไหนเป็นตัวตั้งถ้าจะเอา a เป็นตัวตั้งก็เป็นเจ็ดลบด้วยลบอะไร เจ็ดลบด้วยลบสามยกกำลังสอง เนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นครูแก้เลยนะถ้าเจอลบกับลบเป็นอะไร เป็นบวกก็เป็นเจ็ดบวกสามยกกำลังสองบวกด้วยอ้าว y ลบ y เมื่อกี้ครูเอาข้างล่างตั้งนะเอา a ตั้งนะคะก็เป็นสี่ลบอะไร สี่ลบสองยกกำลังสอง อ่ะเป็นรูทอะไรลูก เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยบวกกับ สองกำลังสองเป็นสี่เพราะฉะนั้นได้รูทอะไรคะหนึ่งร้อยสี่คุณถามว่าถอดรากที่สองได้ไหม ได้รากยังต่ำไหมอ่ะ ไม่รู้ หนึ่งร้อยสี่อ้าวสองหารนะสองห้าสองสองสองหารได้ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบหกเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้สองรูทยี่สิบหกหน่วย นี่คือรัศมีของวงกลม เพราะฉะนั้นรัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับ สองรูทยี่สิบหกหน่วย โอเคไหมพอได้นะคะอ่ะข้อที่สิบทันไหมคะข้อสิบอ่ะนักเรียนวาดรูปประกอบนะคะพิกัดจุดเป็นอย่างไรแบ่งให้ถูก อ่ะแบ่ง ประมาณนะคะ สิบศูนย์ อ่ะ ครูให้ A ตัวนี้จุด A เป็นสิบศูนย์พิกัดจุดสิบศูนย์ ต่อไป B คือลบสิบสองศูนย์ลบสิบสองศูนย์มาทางขวาหรือซ้าย มาทางนี้นะทางซ้ายนะลูกเป็นจุด B นะคะครูกำหนดเป็นจุด B เป็นลบสิบสองศูนย์ ต่อไปอีกจุดหนึ่งคือลบแปด แปด ลบแปด ลบแปดทางนี้นะ ขึ้นไปแปดประมาณ แกน y นะคะลบแปด แปดประมาณ นี่คือจุดสี่ ลบแปด แปดอยู่ในควอดแดนที่สองนะ แล้วนักเรียนลองวาดรูปเนี่ย มันจะเป็นรูปอะไรคะสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ทีนี้ครูถามว่าการที่นักเรียนจะหาพื้นที่เขาบอกว่าจงหาพื้นที่รูปอะไรคะสามเหลี่ยม เธอต้องพิจารณาก่อนว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบไหน เนื่องจากว่าอะไรเพราะว่าสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหม ถูกไหมคะทีนี้ถ้าเธอดูเนี่ย เศษหนึ่งส่วนสอง ฐานฐานคือตรงไหนล่ะ แล้วสูงตรงไหน อ่ะเธอคิด สูงมันต้องหาจากอะไรนะตั้งฉากใช่ไหม รูปสามเหลี่ยมอ่ะความสูงของสามเหลี่ยมต้องตั้ง ต้องตั้งฉากกับฐานแต่ทีเนี้ยเธอลองดูซิ รูปเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม ไม่รู้ อ่ะเดาเดาเป็นหรือไม่เป็นถ้าวาดรูปมันก็เหมือนจะเป็นเนาะ ครูถามว่าความยาวด้านนี้เท่าไหร่ หาสิ ความยาวคือเธอจะต้องหาความยาวทุกด้านใช่หรือไม่ ถูกไหมคะอ่ะหาความยาวของด้านอะไรบ้าง A อะไร A B B อะไร B C แล้วก็ A อะไร A C เอาหาเอง หาเลย อ่ะ A B ก่อนครูหา A กับ B A กับ B ครูเอา A ตั้งนะ เป็นสิบลบอะไร สิบลบลบสิบสองเป็นบวกสิบสองใช่ไหมลูกยกกำลังสองบวกด้วยศูนย์ลบอะไรศูนย์ลบศูนย์ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ไอความยาวด้านนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ ยี่สิบสองกำลังสอง ได้ยี่สิบสองไหม โอเคไหม ยี่สิบสองเนาะ ต่อไป บี ซี ล่ะ บี ซี อ่ะ บี ซี บี ซี นี่เด้อ บี ซี เอา B ตั้งนะลบสิบสองบวกแปด ยกกำลังสอง บวกด้วย อะไรศูนย์ลบอะไรศูนย์ลบแปดยกกำลังสอง เธอจำสูตรให้ได้นะคะ อ่ะได้เท่าไหร่ ลบสิบสองบวกแปดเป็นลบสี่ลบสี่ยกกำลังสองเป็น สิบหก บวก ลบแปดยกกำลังสองเป็นหกสิบเท่าไหร่หกสิบสี่มีค่าเท่ากับรูทหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับสิบไหมสิบ ต่อไปล่ะลูกอีกด้านหนึ่งอ่ะแกก็อย่าใช้พื้นที่เต็มที่ตามครูหลายเว้ย
แปดสิบเหมือนกัน
ฮะเฮ้ยได้แปดสิบโทษโทษ
แปดสิบคำอย่าง
โอ้เจมก็ตามครูเนาะแปดสิบ
เยี่ยม
โอเค
เขาผิดแล้ว
ได้เท่าไหร่ฮึ
สี่ห้า
สี่รูทห้า ต่อไปครับ
เอ บี
เอ ซี
เอเป็นเอ่อสิบ สิบลบเอ้ยสิบบวกแปด
เท่าไหร่คะสิบ
ศูนย์บวกแปดยกกำลังสอง
บวกแปดยกกำลังสองบวกด้วย
ด้วยศูนย์
ศูนย์ลบแปดกำลังสองมีค่าเท่ากับรูท
ลบแปด สักครู่
สิบแปดกำลังสองเป็น
แปดแปดสี่
สิบแปดกำลังสอง
สามร้อยยี่สิบสี่
สามร้อยยี่สิบสี่ บวก หกสิบสี่ เป็นรูท
เออใช่
แปดแปดสามแปดแปด ได้ไหม ได้เท่าไหร่
สองรูทเก้าสิบเจ็ด
สองรูทเก้าสิบเอ็ด
เจ็ด
สองรูทเจ็ด
สองรูทเก้าสิบเจ็ด
เฮ้ยแปลว่ารูปนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะเอ้ยสามเหลี่ยมมุมฉากนี่สอง รูทเก้าสิบเจ็ด
ไม่คิดเลขเร็วจังวะ
ทำไมทำไมถึงรู้ทำไมครูถึงรู้ เธอลองเดาสิเธอลองเอาเส้นเนี่ยเธอบอกว่าเส้นสองเส้นเนี่ยเป็นเส้นสั้นใช่ไหมเธอลองยกกำลังสองก็คือรูทแปดสิบยกกำลังสอง เนี่ยตัวนี้ล่ะ สามแปดแปดยกกำลังสองมันก็ได้สามแปดแปดบวกกับแปดสิบ สามร้อยแปดสิบแปดบวกกับแปดสิบได้เท่าไหร่สี่ร้อยอะไร สี่ร้อยหกสิบแปดไหม สี่ร้อยหกสิบแปดเธอลองเอายี่สิบสองกำลังสองซิได้สี่ร้อยหกสิบแปดไหมไม่ เพราะว่าทฤษฎีบทอะไรนะคะปีทาโกรัสบอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากแปลว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วไอ้สามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นดังนั้นทำไมเราจะรู้ว่าสูงคือตัวไหน อ่ะบอกครูซิสูงคือตัวไหน ใครบอกครูได้บ้าง เดาว่าน่าจะจากยอดเนี่ยมาตั้งฉากไหม เนาะ โอเคไหม มันน่าจะตั้งฉากเนาะแล้วทีนี้ตั้งฉากถ้าเธอลากลงมาเนี่ย พิกัดจุดตรงเนี้ย x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลบแปดศูนย์ใช่หรือไม่ มันจะได้ความสูงของอะไรคะสามเหลี่ยม ทีนี้ความสูงของสามเหลี่ยมตัวนี้กี่หน่วยเอาบอกคุณดิเอา
แปด
เนี่ยถ้าถ้าให้พิกัดจุดเป็นจุด D ความสูงคือเท่าไหร่ ความสูงแปดหน่วย สูงเป็นแปดหน่วยถูกไหมถ้าเธอนับลงมาก็ได้ตรงนี้พิกัดตรงนี้เป็นแปดนับลงมา ถูกไหมคะทีนี้อ่ะหาแล้วฐานของมันคือเท่าไหร่ฐานเราใช้เส้นไหน A อะไร เอ บี ไหม เอ บี เพราะฉะนั้นพื้นที่คือเท่าไหร่เอาว่ามา พื้นที่ของรูป สามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับสูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานคือเท่าไหร่ ยี่สิบสองคูณสูงคือเท่าไหร่ลูกแปดค่ะมีค่าเท่ากับแปดสิบแปดตารางหน่วยโอเคไหม แปลว่าด้านเนี้ยที่เหลือเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่เราเอามาพิสูจน์เพื่อที่จะถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะเราสามารถหาฐานได้เลย ฐานกระสูงเราก็ใช้ตัวนั้นอะเส้นไหนที่มันคู่กันที่ตั้งฉาก เห็นไหมคะ อ่ะ โจทย์ข้อต่อไป จงพิสูจน์ว่าจงพิสูจน์ว่าสามจุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือไม่ สามจุดนี้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือไม่ นะคะ อ่ะนักเรียนทำอย่างนี้ ครูขออนุญาตใช้สูตรข้อสิบสอง อ่ะครูวาดรูปแล้วค่อยไปทำข้อสิบเอ็ดนะคะ จุด สามจุดสมมุติมันจะอยู่บนเส้นตรงเดียวกันไหมมันต้องลากผ่านทั้งสามจุดใช่ไหม ถูกไหมคะและจุดอ่ะสมมุติตรงนี้ครูให้เป็น พี หนึ่ง จุดตรงนี้ครูให้เป็น พี สอง และจุดตรงนี้ให้เป็น พี สาม เมื่อไหร่ที่นักเรียนหาความยาว กรณีที่หนึ่งมันจะอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ก็ต่อเมื่อ พี หนึ่ง กับ พี สอง บวกกัน กับ พี สอง และ พี สาม มีค่าเท่ากับความยาว พี หนึ่ง ไปถึง พี สาม ถ้ามันเท่ากันแปลว่ามันอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน หมายถึงว่าเนี่ยระยะทาง พี สอง พี หนึ่ง พี สอง พี สอง พี สาม บวกกันแล้วมันเท่ากับเส้นยาวสุด เข้าใจไหมคะ มันจะอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน จุดทั้งสาม จุด จะอยู่บน เส้น ตรงเดียวกันอ่ะเธอลองทำลองทำดูซิ ข้อนี้ แปลว่าเธอจะต้องกำหนดเนาะอันนี้เป็น พี หนึ่ง พี สอง อันนี้เป็น พี สาม นักเรียนหาความยาวอะไรบ้าง P อะไรคะ พี หนึ่ง กับ พี สอง หาความยาว ต่อไป พี หนึ่ง กับ P อะไร พี สาม เสร็จแล้วนักเรียนก็หา พี หนึ่ง กับอะไรอีก พี สอง และ พี สาม หาความยาวนะโดยใช้สูตรนะคะใช้สูตรหมดเลยรูทอะไรว่าไปแล้วเธอลองเอามาบวกกันซิมันด้านไหนบ้างที่บวกกันแล้วมันเท่ากับเส้นยาว อ่ะ พี หนึ่ง พี สอง ศูนย์ ลบแปดกำลังสองบวกด้วยอะไรคะ ศูนย์ลบอะไรสิบแปดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แปดแปด หกสิบสี่บวกกับสิบแปด สิบแปดเป็นเท่าไหร่คะสองร้อยเท่าไหร่ สามร้อย สิบแปดกำลังสองได้เท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบสี่อ่ะบวกกันมีค่าเท่ากับรูทอะไร สามแปดแปดเอาเก็บไว้สามแปดแปด อ่ะมาทำข้อ พี หนึ่ง กับ พี สาม พี หนึ่ง ถึง พี สาม ก็เป็นศูนย์ลบอะไรศูนย์ลบสิบสองยกกำลังสองบวกด้วยศูนย์ลบยี่สิบเจ็ดยกกำลังสองนักเรียนลากลากไอ้รูทนะให้มันมาคุมข้างหลังสุดนะ อ่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบสองกำลังสองเป็นร้อยสี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดกำลังสอง
เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า
เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบวกกันมีค่าเท่ากับรูทอะไรครับ
รูทแปดร้อยเจ็ดสิบสาม
แปดเจ็ดสาม เก็บไว้นะติดรูทช่างมันไม่ต้องไปถอด อ่ะมาหาอีกอันหนึ่ง สองกับสาม แปดลบสิบสองยกกำลังสองบวกด้วย สิบแปดลบยี่สิบเจ็ดยกกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดลบสิบสองกำลังสองได้สี่ สี่ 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 สิบหกบวก อันนี้ได้เท่าไหร่เก้าไหมสิบแปดลบยี่สิบเจ็ดเหลือเก้าไหม เก้า เก้า เก้ายกกำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ดมีค่าเท่ากับรูทอะไร รูทเก้าสิบเจ็ด มันไม่ยกกำลังสองสิเนาะมันต้องถอดรากเนาะ อ่ะลองบวกกันสิมันได้เท่ากันไหม สามแปดแปดยกกำลังสองเอยถอดรากถอดรากที่สองได้เท่าไหร่
อะไรนะ
สามแปดแปด
สามแปด
ได้เท่าไหร่
เป็นเหี้ยอะไร
เนี่ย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  เฮ้ยเมื่อกี้สามแปดแปดถอดรากที่สองได้เท่าไหร่
สองรูทเก้าสิบสองสองรูท
มันเป็นอะไรเนี่ย
สองรูทเก้าเจ็ดป่ะ
สองรูทเก้าเจ็ดครับ
อันนี้
มึงจะตายเหรอเนี่ย
สองรูทเก้าเจ็ด อันนี้ล่ะแปด
สามรูทเก้าสิบเจ็ดครับ
เอออ่ะสามรูทเก้าสิบเจ็ด เส้นตื้นน้องมึงเนี่ยจริง
กู กู
เมื่อกี้ไอ้ตังไงไอ้ตังมันถามอะไรนะแล้วฉันก็บอกกันคุยเหมือนเพื่อน
ดังนั้นดังนั้นอ่ะเธอลองดูเอา
งอ
พี หนึ่ง กับ พี สอง พี หนึ่ง พี หนึ่ง พี หนึ่ง พี สอง บวกกับ พี สอง กับ พี สาม ดูนะมันเท่ากันไหมมันเท่ากับ พี หนึ่ง ถึง พี สาม ไหม
เก้า
อ่ะดูนะ พี หนึ่ง พี สอง มีค่าเท่าไหร่ พี หนึ่ง พี สอง มีความยาวเท่าไหร่สองรูทอะไร
เก้า
สองรูทเก้าสิบเจ็ดบวกกับ พี สอง ถึง พี สาม ก็เป็นรูทเก้าสิบเจ็ดเหมือนกันเท่ากับสามรูทเก้าสิบเจ็ดใช่ไหม
เก้า
เป็นจริงไหม
จริง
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 แปลว่าอ่ะสรุปสรุป นั่นคือ จุดทั้งสามจุด อยู่ บน เส้น ตรงเดียวกัน นะคะจุดทั้งสามอยู่บนเส้นตรงเดียวกันพอเราสรุปว่า ระยะห่างระหว่างเส้นเส้นสั้นเอามาบวกกันเท่ากับเส้นยาวสรุปอย่างนี้ ข้อมูลหนึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่สามสี่ อ่ะครูกำหนดให้เป็นจุด A ก็ได้อ้าวกำหนดเองนะคะและผ่านจุดแปลว่าวงกลมวงนี้ผ่านจุดหนึ่งจุดคือจุดหกแปด เป็นจุด B ก็ได้ จงหารัศมีวงกลมนี้ เอาไง รัศมีแปลว่าหาจากระยะห่างระหว่างอะไร A กับอะไร A กับ B เอาหาถั่ว คำตอบคำตอบที่หนึ่ง หา รัศมีจากความยาว เอ บี อ่ะหาความยาว เอ บี หายังไง สามลบอะไร สามลบหกกำลังสองบวกด้วยอะไรลูกสี่ลบแปดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ห้า
ห้าเหรออันนี้ได้เก้าบวกสิบหกเท่ากับรูทอะไร รูทยี่สิบห้าได้ห้าหน่วยเนาะ แปลว่ารัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับ ห้าหน่วย ทีนี้ถาม วงกลมวงเนี้ย จงตรวจสอบว่าจุดศูนย์ศูนย์อยู่บนวงกลมนี้ไหม ตรวจสอบยังไง เออเพื่อนบอกว่าอยู่อยู่นะคำตอบว่าอยู่แต่หายังไง หาจากอะไร หาเหมือนกันคือหาอะไรคะรัศมี เธอลองอ่ะลองสมมุติสมมุติถ้าเธอบอกว่าอยู่เนาะอ่ะอยู่อ่ะจุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์อยู่ตรงนี้อ่ะสมมุติจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ นักเรียนลองลากเส้นจากจุดศูนย์กลางลงมาสิแล้วหารัศมีสิในวงกลมเดียวกันต้องมีรัศมีเท่ากันใช่ไหม เธอก็ลองสิลูกจากจุดสามสี่มันนำถึงจุดศูนย์ศูนย์เนี่ย นะคะพิสูจน์สิอ่าหารัศมีอันนึงจากอะไร จากอะไรเอ่ย A อะไร เอ ซี อ่ะหา อะไรเอ่ยสามลบศูนย์กำลังสองบวกด้วยอะไรคะสี่ลบศูนย์กำลังสองเฮ้ยเท่ากันว่ะ เท่านะคะก็เป็นเก้าบวกสิบหกเท่ากับรูทยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับห้าหน่วยจริง ดังนั้น จุด ศูนย์ศูนย์ อยู่ บน วงกลมนี้ จริง เฮ้ยอย่าเฮ้ยสิเฮ้ย วงกลมวงหนึ่งมีจุดศูนย์กลางอ่ะลองวาดเด้อจุดศูนย์กลางอยู่ที่สี่สาม สี่ลบสามจุดศูนย์กลางนะคะ ทีนี้วงกลมวงเนี้ยมันเขาบอกว่าและมีแกนสัมผัสและมีแกน x เป็นเส้นสัมผัสอ่ะแกน x เดี๋ยวเดี๋ยว จุดมันต้องอยู่ต่ำสี่ลบสามอยู่ฝั่งนี้ เก่งมากวาดวงกลมก่อนแล้วค่อยวาดแกน จุดสี่ลบสามอยู่ใน quadrant ที่สี่ งงไหม quadrant ที่สี่มาจากไหน quadrant ที่สี่ก็คือหนึ่งหนึ่งทางนี้ x x
ทางซ้าย
สองฝั่งนี้สามสี่ นะคะทวนเข็มนาฬิกานะลูกนะคะจุดสี่ลบสามจะอยู่นี่ถามว่ามีแกนที่สัมผัสคือแกน x สัมผัส การสัมผัสเส้นตรงสัมผัสกับวงกลมจะสัมผัสเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้น ถ้าวงกลม นักเรียนดูรูปนะถ้าวงกลมและมีเส้นตรงมาอันนี้เขาเรียกว่าตัดตัดกี่จุดสองจุดแต่ถ้ามีวงกลมและลากเส้นจะสัมผัสเพียงแค่จุดเดียวนี่คือหลักการของมันนะคะเพราะฉะนั้นลูกลองดูนะ นักเรียนลองลากเส้นตรงออกมาสิเนี่ย ลากเส้นจากจุดสัมผัสครูถามว่าจุดสัมผัสนี่คือจุด เอ็กซ์ ศูนย์ใช่ไหม จุด x ศูนย์ นะคะ จุด x ศูนย์แต่ทีนี้ครูถามว่า x มีค่าเท่าไหร่ใครบอกครูได้บ้าง สี่ไง x เป็นสี่ไงสี่ศูนย์ถูกไหมคะ ถูกไหมตรงนี้ x เป็นสี่ y เป็นศูนย์ นี่คือจุดสัมผัสเพราะเพราะฉะนั้นตอบได้หรือยัง ได้แล้วจุดสัมผัสคือจุดสี่ศูนย์
ก็ไม่ต้องหาเนาะ
ไม่ต้องหาก็ได้
หาทำไมหาทำไม
โอเคไหมอ่ะผ่าน เรื่องต่อไป เรื่องต่อไปนี่อ่ะครูขออนุญาต